สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าตอนนี้จอมอยู่ที่ดินบ้านสวนคลอง14ค่ะ คุณลูกค้า บ้านสวนคลอง14เป็นที่ดินแนวบ้านสวนที่เราแบ่งขายให้คุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้ ตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูความงามความน่ารักของธรรมชาติค่ะคุณลูกค้า ต้นไม้ตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าต้นเตี้ยๆเองอะค่ะนะคะ ต้นเตี้ยๆเองแต่ว่ามีนกมาทำรังนะคะคุณลูกค้ามาทำรัง 3-4 รังเตี้ยๆเลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะ ตรงนี้ที่จอมยืนถ่ายรูปบ้านน้อยๆของนกน้อยเนี่ยนะคะคุณลูกค้าใกล้แปลงที่ดินของเราค่ะเป็นแปลง P1 P2 ค่ะคุณลูกค้าแปลง P1 P2 อยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะเดี๋ยวจอมพาคุณลูกค้าไปดูนะคะแปลง P1 P2 ขนาด105ตารางวาเป็นที่ดินแนวบ้านสวนคุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวจอมพาคุณลูกค้าไปดูแปลง P1 P2 มาแอบดูรังนกงามจริงๆน่ารักมากค่ะคุณลูกค้าอันนี้คือแปลง P1 P2 ขนาด105ตารางวาที่เมื่อกี้อยู่ใกล้กับรังนกน้อยจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บที่จอมพาคุณลูกค้าดูเนาะ ที่นี่นับว่ายังใกล้ชิดธรรมชาติมากค่ะขนาดต้นไม้เล็กๆก็ยังมีรังนกมาทำรังอยู่ค่ะแปลง P1 P2 เป็นแนวบ้านสวนค่ะคุณลูกค้าค่ะท่านไหนที่เบื่อในเมืองแล้วนะคะไม่อยากอยู่กับเขาเรียกว่าควันพิษมลพิษต่างๆก็ จอมแนะนำเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะที่ดินแปลงบ้านสวนตอนนี้เรามีแปลงน้อยๆอีกหลายแปลงขนาด105ตารางวา140ตารางวากระทั่งถึง1ไร่กว่าๆก็มีค่ะคุณลูกค้าที่ดินของเราสดได้ผ่อนได้ที่ดินบ้านสวนของ14นะคะคุณลูกค้าอยู่ประมาณช่วง รังสิตนครนายกกมที่35นะคะคุณลูกค้าทางเข้าก็คือตรงบิตเตอร์สวีทค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้านัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินได้นะคะบ้านสวนของ14ตอนนี้ของจอมมีหลากหลายแปลงตั้งแต่ไซส์เล็กกระทั่งถึงไซส์ใหญ่สดได้ผ่อนได้อยู่กับธรรมชาติมีความสบายใจกับสายลมแสงแดดค่ะคุณลูกค้าอันนี้คือแปลง P1 P2 105 ตารางวาที่ดินตรงนี้ดีงามตรงที่ว่าแปลงที่ดินถมเต็มแล้วนะคะแล้วก็ไฟฟ้าประปาดึงใกล้ๆค่ะติดต่อนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินค่ะคุณลูกค้าค่ะณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะ